สวัสดีครับ
อ่าอยู่กับหนุ่มอะไรลูก
อยู่กับแม็กครับ
แม็กเอ่อบาสเกตบอลวันพรุ่งนี้เนาะเริ่ม
ใช่ครับ
วันที่ห้าถึงวันที่แปด
ใช่ครับ
เขามีอะไรยังไงเราลอยฟัง
มี สิบสอง ทีมครูแล้วก็ดึงมาดึงมาจากหลาย
สิบสองทีม
ๆ อำเภอครับ ทั้งบัวใหญ่พิมาย
หลายๆอำเภอ
เราดึงมาหมดเลย open ครับ
open ใช่ไหม
ปีนี้ open
อ๋อมี
ทุกปีเราจะเล่นกันข้างใน แต่ปีนี้เรา open เลย สิบสอง ทีมมาจากในเมืองมาจากด่านขุนทดมาจากพิมายมาหมดครับ
สิบสองทีม ของของอำเภอเองมีจักทีม
ของเราส่งอยู่ สาม ทีมครับ
สามทีม
ใช่ครับ
มี บาสทั่วทั่วไปมันมีไอ้สามคูณสามไม่มีไหมลูก
ไม่ครับ ปีนี้เราเป็น ห้าห้า หมดครับ แข่ง เจ็ด คน
แข่งเจ็ดคนวิ่งไปวิ่งมาสองสนามไอ้สองสองสองแป้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับสองสองสองของฝั่งนี้แหละครับ
อ่าโอเคก็แต่เราได้แข่งไหมปีนี้
ปีนี้ไม่ครับ
ทำไมหมดแรง
หมดแล้วครับ สามเจ็ดแล้วพอแล้วครับ
ทำไมพอมีลูกกับหมดแรงเนี่ย
หมดอุ้ยโสดครูนี่ครับพอมีลูกแล้วครับ
<laughs> ก็โสดครับ
พอแล้วครับ เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวคนนี้เจ็บ
เนี่ยเดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวเนาะโอเคครับอ๋อก็อ่ะเชิญชวนเชิญชวนให้พี่น้องมาเที่ยวอ่า
ใช่ครับไม่ไหวแล้ว ได้ครับก็ห้าถึงแปดครับ มาเที่ยวงานงิ้วบ้านเราครับ มีทั้งดนตรีกีฬาเพียบ
อ่า เนาะจากหนุ่ม
แม็กครับ
หนุ่มแม็กอายุที่ทิธนี
สีสีนี้ครับ
จักปีเลยเนี่ย
ผมจบตอนสี่เก้ามั้งครู ปีนี้ผมสามเจ็ดอ่ะ
สี่เก้า เนี่ยโอ้อายุมากเถอะเว้ยเนี่ย
อุ้ยครูกระได
เจอเนาะ <laughs> ครับสวัสดีครับอาถ่ายคนละครับครับสวัสดีครับครับครับ
สวัสดีครับ